ตอนสดจากใจประจำวันโดยพระมหานพดลสิริวัฒนนวัดพระพุทธบาทตะมอะอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ถ่ายทอดและลำดับภาพโดยปู่ตุ๋ยเล่าเรื่องขอกำลังใจฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับไม่มีใคร อยู่คนเดียวในโลกได้จงใส่ใจฝ่ยรู้ดูศึกษาส่งความดีให้กันทุกทุกคราบุญหนักหนามีเพื่อนดีนีดีจริงเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ทุกชีวี อยากได้สุขเกลียดทุกยิ่งทำความดีจิตย่อมสง,งบนิ่งจิตใจดึงนิ่งสง,งบพบพระธรรม